สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Online คลิปนี้ True Money Wallet เขามีกิจกรรมดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือกิจกรรมตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ ที่เขาเขียนว่ากิจกรรมลุ้นรางวัล ซึ่งกิจกรรมนี้มีชื่อว่าเมษาพารวย เป็นกิจกรรมที่ให้เรากดรับเลือกรางวัล แล้วก็โอนเงิน1สตางค์แล้วก็รับเงินคืน แล้วหลังจากนั้นเราก็แค่รอการประกาศผล ซึ่งการประกาศผลของเขาจะมีในวันที่ 5 พฤษภานะคะ เหลือระยะเวลาอีกแค่ 7 วันเท่านั้น รีบหน่อยละกันนะสำหรับคนที่มี True Money Wallet อยู่แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลด แล้วก็มาร่วมกิจกรรมเขาได้ ของรางวัลของเขาเราสามารถเลือกได้มากกว่า 1 รางวัลนะคะ มาตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมรางวัลของเขา มีสูงสุดก็คือ 50,000 บาท แล้วก็ 1,000 บาท น้อยสุดก็คือ 100 โดยรางวัลของเขาเขาจะบอกว่าเขาจะโอนเข้าเบอร์ wallet ของเรา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะคะ วิธีการรับรางวัลก็คือให้เราเลือกกดเอาว่าเราอยากจะร่วมสนุกอันไหน แต่เขาบอกไปแล้วว่า กิจกรรมของเขามีเลือกได้มากกว่า1รางวัล ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลือกให้มันครบทั้ง3ด้วยการกดเข้าไป เสร็จแล้วเขียนจิ้มคำว่าโอนเงินเพื่อลุ้นรางวัล เขาจะขึ้นทุกอย่างมาเองอัตโนมัติ เราก็กดที่คำว่าโอนเงินทันที ยืนยันการโอน แคมเปญ True Money คุณทำรายการสำเร็จโอเค กดที่คำว่าเรียบร้อย อันนี้เสร็จไปแล้วนะคะ 1 อย่าง 1 รางวัลที่เราได้ร่วมสนุกกับเขา ปิดก่อน เหลืออีก1อัน เดี๋ยวนุชจะทำให้ดูอีกอันนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวนุชจะพาเข้าไปดูในรายการนะ ว่าเขาโอนเงินกลับมาจริงๆไหม โอเค 1 สตางค์ผ่านไป ยืนยัน เรียบร้อยแอปนี้เขามีกิจกรรมมาให้เราร่วมเล่นสนุกบ่อยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็โหลดติดเครื่องไว้ เพราะว่าช่องของนุชก็แจกบ่อยนะ แจกเข้า wallet บ่อยอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น Money Online ก็แจกบ่อย Free Studio ก็แจกบ่อย ถ้าเราไม่คิดอะไรมาก บาท 2 บาทเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เอาไว้ไปเติมเงิน เติมมือถือ หรือจะไปเติมเกมเล่นก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีก็ไปหาดาวน์โหลดไว้นะคะเมื่อกี้เราครบแล้วใช่ไหม มาที่รายการตรงนี้ โอเค อันนี้ค่ะคือรายการแคมเปญที่นุ้ได้ร่วมสนุกไปเมื่อกี้ โอนไปแล้วก็โอนกลับ โอนไปแล้วก็โอนกลับ จะประมาณนี้นะคะ ก็ ของฟรีอ่ะเรา ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการร่วมสนุกกับเขา ไม่ต้องซีเรียสนะคะ คือบางคนอาจจะบอกว่า ฉันร่วมสนุก ฉันร่วมกิจกรรม ฉันต้องได้ ฉันต้องได้ อันนี้ก็ <laughs> ไป เขาเรียกนะ ไปคิดใหม่นะ เพราะว่า เราไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่เล่นกิจกรรมนี้ คนเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นเป็นแสนที่เขามีแอปนี้ เขาร่วมกิจกรรมนี้ ถ้าเราเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล เราก็ ดีใจ เราก็โชคดีไป แต่ถ้าเราไม่ได้รับรางวัลก็ ถือว่าเป็นการร่วมสนุกกับแคมเปญของเขาแล้วกันนะคะนะ ไม่ต้องซีเรียสนะสำหรับกิจกรรมนี้ ก็คลิปนี้มาบอกถึงกิจกรรมฟรีๆของ True Money Wallet ให้ก็หมดแล้ว ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องนี้ Money Online มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอมีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีก็กดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ